รวมรถมือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอรถยนต์โปรโมชั่นนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ เป็นรถ Chevrolet Captiva ค่ะ ปี 09 นะคะ เครื่อง 2.4 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนค่ะ เลขไมล์ 230,000 โล เป็นรถบ้านๆ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆ ค่ะ เอกสารมีครบ ภาษีเต็มค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถของทีมงานต่ายรถบ้านระยองบ้านค่ายนะคะ สนใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ นัดล่วงหน้านะคะ และเดินทางไปดูด้วยตนเองได้เลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับ ราคา 129,000 บาทต่อรองหน้ารถกันได้นะคะ ไม่มีบริการส่งนะคะทุกท่าน นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ กว้างเหมาะสำหรับทุกครอบครัวค่ะ สนใจโทรอัปเดตสถานะของรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายกันล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ